เรื่องเล่าชาดกที่สอดแทรกด้วยข้อคิดคติสอนใจ ครั้งสมัยพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ว่าด้วย กระต่ายตื่นตูม ในกาลสมัยนั้นได้มีนักบวชนอกศาสนากลุ่มหนึ่ง ทำตัวนอกรีดนอกรอย พักอยู่ใกล้ๆเชตวันมหาวิหาร นักบวชกลุ่มนี้ บางคนก็นอนอยู่บนหนาม บางคนก็นอนอยู่ในกองไฟ ทุกการกระทำของนักบวชนอกศาสนากลุ่มนี้ อยู่ในสายตาของภิกษุที่ออกบิณฑบาต จนภิกษุทั้งหลายเข้าใจว่านักบวชนอกศาสนาพวกนี้มีตบะที่แข็งกล้า มีคุณพิเศษ จึงสามารถปฏิบัติอย่างนี้ได้ ภิกษุทั้งหลายต่างพากันพูดถึงนักบวชนอกศาสนาเหล่านั้น ทั่ววิหาร เมื่อพระศาสดาทรงทราบเรื่องราว ก็ทรงตรัสถามภิกษุผู้เป็นสาวก ว่าเธอทั้งหลายได้พบกับสิ่งใดมาหรือ ภิกษุเหล่านั้นก็ได้พูดเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักบวชนอกศาสนานั้น พระศาสดากล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า แก่นสาร สาระหรือความพิเศษในการสมาทานของนักบวชเหล่านั้นย่อมไม่มีเลย เปรียบแล้วก็เหมือนกับกระต่ายที่ตื่นตูม ที่กลัวเสียงกึกก้องนั่นเอง ภิกษุเหล่านั้นก็สงสัยว่าเป็นเสมือนกับกระต่ายที่ตื่นตูมนั้นเป็นอย่างไร จึงกราบอาราธนาขอให้พระศาสดาทรงเล่าให้ฟัง พระศาสดาทรงนำเรื่องเสมือนกระต่ายที่ตื่นตูมมาเล่าขึ้นดังนี้ ณ เมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตของราชสมบัติ พระองค์เป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยทศพิธราชธรรม ปกครองอย่างผาสุก และในป่าใกล้ๆพระนครนั้น มีราชสีห์ตัวหนึ่งเป็นเจ้าป่าแห่งนั้น ในป่าแห่งนั้น มีดงต้นตาลที่ขึ้นปนกับ ดงต้นมะตูม และในดงตาลนั้น มีกระต่ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ กิจวัตรประจำวันของกระต่ายตัวนั้นก็คือการออกหาอาหาร กินอิ่มแล้วก็หลับนอนอยู่ใต้โคนต้นตาล วันหนึ่ง หลังจากที่มันกินอาหารจนอิ่ม แล้วก็บังเกิดความคิดแปลกๆขึ้นมาว่า ถ้าหากวันหนึ่ง ป่าที่มันอยู่อย่างสงบเงียบแบบนี้ ถ้าเกิดอาเพศแผ่นดินถล่มฟ้าทลายขึ้นมา ตัวมันจะทำอย่างไรดี นึกขึ้นมาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ในขณะที่มันคิดอยู่นั้น จู่ๆผลมะตูมสุกลูกใหญ่ลูกหนึ่ง หลุดจากขั้วหล่นจากต้นใส่ใบตาล ลูดถลายลงมาตกลงที่ใบตาลที่เจ้ากระต่ายนอนอยู่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เสียงดังสนั่นนั้นบวกกับความคิดจดจ่อของมัน สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับเจ้ากระต่าย มันร้องอุทานออกมาว่าตายแล้ว แผ่นดินถล่มฟ้าทลายจริงๆหรือนี่ เสียงร้องด้วยความตกใจของมัน สร้างความงงให้แก่กระต่ายตัวอื่นๆที่อยู่ในแถวนั้น ด้วยความสงสัยว่าเจ้ากระต่ายตื่นตูมมันวิ่งหนีอะไร กระต่ายหลายตัววิ่งตามเพื่อจะถามมันว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ได้คำตอบจากเจ้ากระต่ายตื่นตูมว่า มันได้ยินเสียงแผ่นดินถล่มฟ้าทลาย อย่ามัวแต่ถามมันอยู่เลย วิ่งให้สุดชีวิตเถอะ ไม่งั้นจะตายกันหมด เรากระต่ายที่วิ่งตามกันมาได้ยินดังนั้น ก็รีบวิ่งหนีตายกันโกลาหลไปหมด ไม่เพียงแค่เจ้าพวกกระต่ายเท่านั้นที่วิ่งอย่างไม่คิดชีวิต เจ้าฝูงกวาง เมื่อเห็นฝูงกระต่ายนับร้อยวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต มันก็สงสัยว่าฝูงกระต่ายวิ่งหนีอะไรมา มันจึงคิดว่าต้องมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลแน่ๆ พวกมันไปมั่งดีกว่า เจ้าพวกกวางวิ่งตามเจ้าพวกกระต่ายไป พวกหมูเมื่อเห็นว่าฝูงกวางวิ่งตามเจ้าพวกกระต่าย มันก็คิดเช่นกันว่า พวกมันจะอยู่ทำไม รีบวิ่งไปบ้างดีกว่า เมื่อวิ่งไปก็พบกับฝูงวัว เจ้ากระต่ายก็ตะโกนบอกฝูงวัวว่า แผ่นดินกำลังถล่ม รีบวิ่งหนีกันเถอะ ฝูงวัวไม่เห็นวิ่งกันหน้าตาตื่น พวกมันก็วิ่งตามไปเช่นกัน วิ่งไปเจอฝูงแรดก็ตะโกนให้รีบหนี พวกแรดก็วิ่งตามไปโดยไม่รู้ว่าพวกมันนั้นวิ่งหนีอะไรกันมา เมื่อวิ่งมา จนถึงฝูงช้าง ฝูงช้างก็วิ่งตามมา ไปเจอกับเจ้าเสือ เจ้าเสือก็วิ่งหนี เพราะกำลังเกิดแผ่นดินไหว ทุกชีวิตในป่าต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ทั่วทั้งป่าสะเทือนด้วยฝีเท้าของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ ฝ่ายราชสีห์นั้นด้วยใจที่สงบเยือกเย็น จึงไม่แตกตื่นตามฝูงสัตว์เหล่านั้น จึงเอ่ยปากตะโกนถามฝูงสัตว์ที่วิ่งแตกตื่นกันมาว่า ช้าก่อน พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรกันมาหรือ สัตว์เหล่านั้นก็ตะโกนบอกราชสีห์ว่า ปัดโธ่ท่านราชสีห์ ท่านมัวทำอะไรอยู่ รีบหนีเร็วแผ่นดินกำลังจะถล่มแล้ว ท่านไม่รู้บ้างเลยหรือ ไม่มีเวลาคุยแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันเอา ราชสีห์ได้ยินอย่างนั้น แทนที่จะวิ่งตามสัตว์พวกนั้นไป แต่ราชสีห์กลับยืนสงบ ครุ่นคิดพิจารณาถึงเหตุผล ความเป็นไปได้ด้วยเหตุและผล ว่าธรรมดา แล้วเหตุการณ์ที่แผ่นดินถล่มนี้ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ตนเองก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลยซะหน่อย ดูท่าเจ้าพวกนี้จะต้องไปเจออะไรมา จึงทำให้เข้าใจผิดเป็นแน่ๆ จึงพากันแตกตื่นเช่นนี้ ถ้าตนไม่ช่วยเตือนสติพวกนี้ขึ้นมา หากวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือ คงจะพลัดตกลงหน้าผาพากันตายหมดแน่ เห็นทีตนต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เมื่อคิดได้เช่นนั้น ราชสีห์ก็วิ่งสุดฝีเท้า แต่ไม่ได้วิ่งตามพวกสัตว์เหล่านั้น ราชสีห์วิ่งอ้อมไปดักที่หน้าผา ซึ่งเป็นทางที่ฝูงสัตว์พวกนั้นกำลังจะวิ่งไป ราชสีห์วิ่งสุดกำลังจนถึงหน้าผาก่อนฝูงสัตว์ ราชสีห์ก็ยืนอยู่หน้าผา สร้างความงุนงงให้กับเหล่าฝูงสัตว์ ที่เห็นราชสีห์มาขวางทางพวกตนเอาไว้ ราชสีห์ยืนคำรามเสียงกู่ก้อง ด้วยความองอาจ เสียงของราชสีห์ดังกึกก้องถึงสามครั้ง เสียงที่ทรงพลังดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่า เปรียบดังได้ต้องมนต์สะกดทำให้ฝูงสัตว์พวกนั้นหยุดนิ่ง ไม่มีตัวไหนกล้าไหวติ่ง ความโกลาหลจึงสงบลง เหล่าสัตว์ถามราชสีห์ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมราชสีห์ต้องคำรามเสียงดังขนาดนั้น ราชสีห์ตอบว่า เราสิต้องถามพวกท่านว่า พวกท่านแตกตื่นวิ่งหนีอะไรกันมา มีใครตอบเราได้ไหม เสียงสัตว์ตอบว่าก็แผ่นดินถล่มนะสิ พวกเราก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดกัน ราชสีห์ถามอีกว่า อะไรนะ แผ่นดินถล่มที่ไหน ใครผู้ใดที่เห็นว่าแผ่นดินถล่ม ช่วยบอกเราหน่อยเถอะ ช้างไง พวกช้างรู้ จริงหรือท่านช้าง ช้างบอกว่า เฮ้ยเปล่านี่ ข้าไม่รู้ เห็นเจ้าเสือวิ่งข้าก็วิ่งตามมา ท่านไปถามเจ้าเสือโน่น ว่าไงท่านเสือ เอ้ย ข้าก็ไม่รู้ ข้าวิ่งตามเจ้าแรดมาโน่น ไปถามเจ้าแรดโน่น เจ้าแรดก็บอกว่า เห็นเจ้าวัววิ่งก็วิ่งตาม เจ้าวัวก็บอกว่าวิ่งตามเจ้าพวกกวางมา เจ้าพวกกวางก็บอกว่า วิ่งตามเจ้ากระต่ายมา ถามเจ้ากระต่ายก็ได้ เพราะมันวิ่งก่อนเพื่อนเลย เมื่อถูกถามถึงสาเหตุที่ต้องออกวิ่งกันหมดทั้งฝูง เจ้าพวกกระต่ายก็ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครให้คำตอบแก่ราชสีห์ได้ จึงให้เจ้ากระต่ายตื่นตูมตัวแรก เป็นผู้อธิบาย ได้ฟังสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อหา ตัวต้นเหตุได้ราชสีห์จึงเอ่ยปากถามตัวการในสาเหตุที่วิ่งหนีครั้งใหญ่นี้ ว่าท่านเองหรือกระต่ายน้อย ที่เห็นแผ่นดินถล่มน่ะ ใช่แล้วจ้ะ ข้าเนี่ยแหละที่เห็นว่าแผ่นดินถล่ม ข้าได้ยินกับหูได้เห็นกับตาทั้งสองข้างของข้า แล้วท่านไปอยู่ที่ใดหรือ ถึงได้เห็นแผ่นดินถล่มน่ะ ข้าอยู่ในดงต้นตาล ที่มีต้นมะตูมอยู่ด้วยนะสิท่าน ตรงด้านทิศตะวันตกใกล้ทะเลโน่น เหตุที่เกิดในขณะที่ข้ากำลังนอนหลับเพลินๆอยู่ในรังของข้า ตอนนั้นข้ากำลังคิดว่า ถ้าเกิดแผ่นดินถล่มขึ้นมาข้าจะหนีไปทางไหนดี ขณะที่ข้ากำลังคิดอยู่นั้น ก็มีเสียงดังปานแผ่นดินถล่มขึ้นมา ข้าก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อราชสีห์ได้ฟังเรื่องราวที่เจ้ากระต่ายเล่า ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ทั้งหมด คงจะเกิดจากเจ้ากระต่ายตื่นตูมตัวนี้ และทั้งหมดเข้าใจผิดคิดไปเองเป็นแน่ คิดว่าน่าจะเป็นผล มะตูมสุก ร่วงหล่นใส่ใบตาลเป็นแน่ แล้วทำให้เกิดเสียงดังปานฟ้าถล่ม ดังที่เจ้ากระต่ายเล่ามา เจ้ากระต่ายคงตกใจเสียงดังบวกกับความคิดถึงแผ่นดินถล่ม ก็เลยวิ่งหนี คิดว่าแผ่นดินถล่มจริงๆเป็นไปได้นะ เราต้องพิสูจน์ความจริงซะหน่อยแล้ว เมื่อคิดเช่นนั้น ราชสีห์ก็ตัดสินใจเพื่อพิสูจน์ จึงให้เจ้ากระต่ายตื่นตูมพาไปยังที่จุดที่มันได้ยินเสียง ให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้น ราชสีห์กล่าวว่า ระหว่างนี้ พวกเจ้าทั้งหมดอย่าเพิ่งแตกตื่นนะ รอให้เราพิสูจน์ความจริงแล้วจะรีบกลับมาบอกพวกเจ้า หลังจากปลอบโยนฝูงสัตว์ให้คลายวิตกแล้ว ราชสีห์ก็นำกระต่ายตื่นตูมตัวต้นเหตุขึ้นหลัง วิ่งออกสุดกำลังไปที่รังของกระต่ายเพื่อพิสูจน์ความจริง ไม่นานนักก็มาถึงยังดงตาล รังของเจ้ากระต่าย ราชสีห์ถามว่าตรงไหน ที่เจ้าได้ยินเสียงแผ่นดินถล่มน่ะ กระต่าย บอกว่า ข้าพเจ้าไม่กล้านะท่านราชสีห์ ข้าไม่กล้าเดินไปชี้ ข้ากลัว ท่านอย่าได้กลัวไปเลย อยู่ตรงไหนหรือ จุดที่ท่านได้ยินเสียงน่ะ ชี้ให้เราดูหน่อยสิ กระต่ายเอ่ยว่า ท่านราชสีห์บอกตามตรงนะท่าน เป็นเสียงของอะไร จุดที่เกิดของเสียงอยู่ตรงไหน ข้าเองก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ ตอนนั้นข้ากลัว ก็เลยหลับหูหลับตาวิ่งหนี ไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้น ราชสีห์เมื่อได้ฟังคำดังนั้น ก็เดินเข้าไปที่โคนต้นมะตูม ที่ที่เป็นรังของเจ้ากระต่ายที่มันนอนอยู่ ภายในที่นั้น ก็พบลูกมะตูมสุกลูกใหญ่ หล่นลงอยู่ที่ใบตาล ดังที่ตนคิดไว้แต่แรก ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นดังที่คาดคะเนไว้จริงๆ เมื่อรู้ความจริงแล้ว ก็พาเจ้ากระต่ายขึ้นหลัง วิ่งกลับไปที่พวกสัตว์นั้นรออยู่ จะแจ้งให้ฝูงสัตว์เหล่านั้น ได้คำตอบ เมื่อมาถึงฝูงสัตว์เหล่านั้นก็เอ่ยปากถามด้วยความกระวนกระวายใจ ราชสีห์ตอบว่า แผ่นดินถล่มถล่มอะไรกันไม่มีทั้งนั้น ที่แท้จริงแล้วเป็นแค่เพียงลูกมะตูมสุกร่วงใส่หลังคา ตกลงมาสู่ใบตาลรังของเจ้ากระต่ายเท่านั้น พวกเจ้าอย่าได้วิตกไปเลย พวกเจ้ากลับไปที่อยู่ของพวกเจ้าเถอะ ดำรงชีวิตตามปกติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอีกแล้ว สัตว์เหล่านั้นก็กลับไปยังที่อยู่ของตน ตั้งแต่นั้นมา ราชสีห์ก็ปกครองบรรดาสรรพสัตว์ในป่าด้วยความผาสุกสืบมา พระศาสดาตรัสว่า เหตุเพราะกระต่ายได้ยินมะตูมสุกหล่นใส่หลังคาก็รีบวิ่งหนีไป หมู่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเห็นก็เอาแต่วิ่งตาม เปรียบดังชนเหล่าใดเอาแต่เชื่อตามเสียงคนอื่น ชนเหล่านั้นถือว่าเป็นคนพาล มีความประมาทเป็นอย่างยิ่ง ที่เอาแต่ตามผู้อื่น ส่วนชนเหล่าใดสมบูรณ์ด้วยศีลด้วยปัญญา ยินดีในความสงบ ชนเหล่านั้นนับว่าเป็นบัณฑิตงดเว้นทำชั่ว ย่อมไม่เชื่อตามผู้อื่นง่ายๆ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับในวันนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนา สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ